สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีฮะ รบกวนก็เลยต้องมาหาดูแต่ทำไมต้องลุ้นตาใจ ไม่ได้ไปจะลันลาไม่ใจจะลันลามีแต่เธอไม่คิดเจ้าชู้ โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหมอย่างเธอไม่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรเสียแล้วนะเธอพร้อมกันเลยสุดที่รักรักเธอคนเดียวจัดไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังแล้วฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักทุกความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังจนซึ้ง ไม่อยากจะขอสาวคำฝากไว้ I miss you สวัสดีทุกคนนะครับ รู้สึกเขินๆไงไม่รู้เนี่ย ไม่ได้มองไม่ได้เอียงไม่ได้เนียนไม่ได้ชิวแต่ว่าใจคนเดียวไม่อาจเจอ ตอบกลับมาสักนิดนึงว่าคิดถึงฉันเหมือนกันไม่ใช่มีแต่ฉันที่เธอ โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหมอย่างเธอไม่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรเสียแล้วนะเธอพร้อมกันหน่อยแล้ว น่ารักมาก บอกเลยสุดที่รัก ทุกความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังจนซึ้ง ไม่อยากจะขอสามคำฝากไว้ I miss you โอเคน่ารักสุดเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยนะ น่ารักมาก โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหมเพียงแค่อยากให้จำฉันขอสามคำฟังไว้ใน เธอ สุดที่รักรักเธอคนเดียวไม่เปลี่ยนไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงเธอและฟังซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังซึ้ง อยากจะขอสามคำฝากไว้ I miss you คิดถึงซึ้งป่ะ เนี่ย ดีมากจริง แฟนคลับริชาติที่แล้วทำบุญด้วยนกหวีดใช่ไหมครับ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีชั้น2ด้วยนะครับสวัสดีชั้น3ด้วยนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ นะฮะถ้ามีชั้นดาดฟ้าเดี๋ยวคงสวัสดีไปถึงนะครับนะฮะ ก็วันนี้เราก็มาพบปะกันเนาะนะครับกับงาน Midnight Sale ในวันนี้นะฮะก็ได้ช้อปปิ้งกันไปยังครับวันนี้ ยังเหรอ ไม่มีตังค์ ผู้ตาย แถวบ้านเขาเรียกว่ามาเดินตากแอร์ฟรี เดี๋ยวเขามีจับรางวัลนะคุณ gift voucher ไม่อยากได้เหรอฮะ แล้วอยากได้อะไร อยากได้ลิฟ โทษนะครับตัวริทเอาเงินซื้อไม่ได้นะครับแต่เอาใจมาแลกก็ยอมครับ แน่ เน่าอีกแล้ว นะฮะ นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่มาในวันนี้เนาะจริงๆก็ตอนนี้ก็สถานการณ์บ้านเมืองเราก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า แบบเนาะอันตรายเนาะนะฮะ ดูแลตัวเองด้วยนะ เป็นห่วงนะ อย่าเป็นไรนะ ถ้าเป็นไรไปเนี่ยขอข้าวต้มกับกระเพาะปลานะ ฮะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่ผิดมากนะ ไม่ใช่หรอกก็เป็นห่วงจริงนะครับเพราะบางคนอาจจะเดินทางมาไกลไหนใครบ้านไม่ได้อยู่แถวนี้บ้างไหนสารภาพมาหน่อยครับนะฮะบ้านไม่ได้อยู่แถวนี้นะครับวันนี้นะเขาเคอร์ฟิวนะรู้หรือยัง คุณตกข่าวมากเลย เขาประกาศแล้วเข้าบ้านก่อน4 ทุ่มนะครับเพราะฉะนั้นเสร็จงานวันนี้ก็รีบกลับบ้านเลยนะครับที่น้องๆเด็กๆหนูๆเนี่ยอันตรายนะครับเพราะว่าออกไปเดินตอนกลางคืนเนี่ยมันจะเป็นอันตรายต่อคนอื่นเขา ไม่ใช่มันจะเป็นอันตรายต่อตัวเราเอง แซวนิดแซวหน่อยไม่ได้นะฮะมันจะเป็นอันตรายต่อตัวเราเองอาจจะไม่ปลอดภัยนะฮะ ฮะ กลับด้วย โอ้ยคุณเล่นมารถตู้ไม่ได้มาเครื่องบิน แม่ ฮะ อะไรนะฮะ ทางเดียวกันไปล้อหน้าไปล้อหลังอะนะ ก่อนหลังคาไปได้อยู่ว่าแต่คุณกลับให้ถึงบ้านกลับยังไงก็ได้อ่ะกลับเถอะ จะไปจักรยานมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์หรืออะไรไปได้หมดเลยจะขี่จรวดก็ไปนะขอให้ถึงบ้านก่อน4 ทุ่มก็พอนะเอาเป็นว่าอย่าพูดพร่ำทำเพลงนานมันจะเกิน4 ทุ่มพอดีนี่แหละจริงๆบีก็แอบรู้ตัวมาอยู่ว่าเอ๊ะแฟนๆคลับนี่จะกลับบ้านทันหรือเปล่าฮะ ไม่เป็นไรด้วยคุณไม่ห่วงชีวิตตัวเองบ้างเลยเหรอ ฮะ ฮะ มากับฤทธิ์ อ๋อห่วงฤทธิ์ ริทกลับไปเดี๋ยวก็จะรีบเข้าบ้านนะฮะทุกคนก็เข้าบ้านด้วยนะครับติดตามสถานการณ์บ้านเมืองต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้ฮะเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยที่ไม่ได้อยู่ในบ้านนะครับ ทำไมล่ะงงใช่ไหมล่ะ เราจะไม่แบ่งฝักแบ่ง